เช้าวันจันทร์ วันที่เขาไปทำงานกันแต่ฉันว่างค่ะ อากาศดีจัง
เช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้หยุด แล้วก็วิวอากาศดีมากค่ะ ในอุณหภูมิ -6 องศา มีแสงแดดสวยงามมาก ไปดูวิวรอบบ้านกันค่ะ เอาวิวมาฝากนะคะ
นี่ป่าฝั่งนี้ ฉันเอ่ย